ภรรยาของผมชื่อมิลกี้ เราอยู่กินกันมาได้3 ปีแล้ว ถามว่าเธอเป็นคนดีไหม บอกเลยว่าไม่ศีล5 ข้อทำไม่ได้สักข้อ แต่ผมก็อดทนอยู่กับเธอ เพราะว่าผมรักเธอ
พี่ได้ยินฉันไหมเนี่ย
เมียผมเรียกแล้ว ผมขอตัวก่อน
ได้ยินฉันไหมเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย ฉันหิวข้าวจะแย่อยู่แล้วไปหาอะไรให้ฉันกินที
ใจเย็นๆนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ไปยกสำรับอาหารมาให้
เร็วๆเลยนะ หิวจนไส้จะขาดแล้วเนี่ย อุ๊ย ผู้ชายไลน์มา
คุยกับใครอยู่ละจ๊ะ ท่าทางดูมีความสุขเชียว
คุยกับกิ๊กนะสิ
อะไรนะ น้องมิวกี้มีกิ๊กเหรอ เห็นพี่เป็นอะไร ทำไมต้องสวมเขาให้พี่
โอ้ยหยุดคร่ำครวญได้แล้ว ฉันกำลังจะได้ดี ทำไมต้องมาถ่วงความเจริญฉันด้วย ฉันคบกับพี่มา3 ปี วันๆฉันได้กินแต่ข้าวกับปลาเกลือ แต่ฉันคบกิ๊กได้แค่3 วัน เขาพาฉันไปกินหมูหันเป็ดปักกิ่ง ดูสิเขาเปย์ฉันขนาดไหน
แต่น้องมิวกี้มีผัวแล้วนะจ๊ะ แอบไปมีกิ๊กแบบเนี้ยระวังตกนรกนะ
ฉันไม่เชื่อหรอกว่านรกมีจริง ถ้ามีก็มาจับฉันไปเลยสิ ฉันไม่กลัวหรอก
เมียพี่มีชู้ <laughs> พี่รับไม่ได้
โอ้ยรำคาญไม่กินแล้วข้าวอ่ะ เอาเงินมาสิ ฉันจะไปซื้อเหล้ามากิน
<laughs> นี่จะเงิน
ดีมาก ว่าไงคะตัวเอง คิดถึงเขาไหมย่า เขาก็คิดถึงตัวเองเหมือนกันนะ
คุยกับกิ๊กอีกแล้วใช่ไหม เอาโทรศัพท์มานี่
อย่ามายุ่งจะไปไหนก็ไป ชิว
บอกกิ๊กไปสิว่าน้องมิวกี้มีผัวเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว
ตัวเองฟังเขาก่อนนะ อย่าเพิ่งวางสายสิ ตัวเอง เพราะแกคนเดียวเลยไอ้ผัวบ้าทำให้ฉันผิดใจกับกิ๊ก วันนี้แกโดนดีนะ ถ้าเลือดหัวแกไม่ออก อย่ามาเรียกฉันว่าอีนางมิวกี้
น้องมิวกี้ อย่าทำอะไรพี่เลยนะ
เฮ้ย หายใจไม่ออก เหมือนจะตายเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันหายใจไม่ออก
น้องมิวกี้ตื่นสิฟื้นขึ้นมาแล้ว
ฮะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย นรกไงล่ะ อะไรนะ นรกมีจริงเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิ
ไม่นะ
<laughs> ฉันยังไม่อยากตาย ทำยังไงดีเนี่ย ข้าเปิดสมุดบัญชีของเจ้ามาครึ่งเล่ม หาความดีไม่เจอ ปรากฏแต่ความชั่ว เจ้านี่มันเลวกว่าภพภูมิเปรตเสียอีก เจ้ามีชื่อว่าอะไร ลองรายงานตัวมาสิ
ชื่อนางสาวมิวกี้ นามสกุลใจบาปค่ะ
ฮะ นางสาวมิวกี้ใจบาปหรือ ถูกปะทำไมยมทูตทำงานกันสะเพร่าแบบนี้ คนที่หมดอายุขัยก็คือ นางมิวกี้ใจดี คนที่อยู่บ้านข้างๆกัน มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน รีบเอาดวงวิญญาณนางมิวกี้คนนี้ไปส่ง ก่อนที่กายหยาบมันจะตาย และไปจับผู้ที่ถูกต้องมา
เย้ ฉันรอดแล้ว ฉันไม่ตายแล้ว
อย่าเพิ่งดีใจไป ถ้าเอ็งไม่สะสมกรรมดี เราได้เจอกันอีกแน่
น้องมิวกี้ฟื้นขึ้นมาสิ ถ้าน้องมิวกี้ฟื้นขึ้นมา พี่สัญญาจะซื้อเหล้าขาวให้กินทุกวัน แล้วก็จะให้น้องมิวกี้มีกิ๊ก10 คนไปเลย โอ้ พี่ ฉันยังไม่ตายจริงๆใช่ไหม ก็ใช่นะสิ ก็เราคุยกันอยู่นี่ไง นี่เงินเอาไปซื้อเหล้ากินนะ และนี่ก็โทรศัพท์ จะโทรหากิ๊กทุกวันก็ได้ ค่าเน็ตค่าโทรศัพท์ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่จ่ายให้เอง ฉันไม่เอา ฉันจะไม่ทำผิดศีลอีกแล้ว เมื่อกี้ตอนที่ฉันหลับไป ฉันไปนรกมา ยมทูตมันจับผิดตัว ในนรกอ่ะมันน่ากลัวมากเลย ฉันไม่อยากกลับไปอีก ต่อไปฉันจะทำแต่ความดีแล้วพี่ เราไม่กินเราก็จะไม่คบชู้สู่ชาย เราก็จะทำงานช่วยพี่ด้วยนะ แต่พรุ่งนี้พี่ต้องสัญญานะว่าจะพาฉันไปทำบุญ ได้จ้ะ เดี๋ยวพี่พาไป